ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเถระจารย์ ผู้ที่มีวิชาแปลงพลังจิตเป็นพลังกาย จนมีพลังเหนือมนุษย์ นำมาให้ทุกท่าน ได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน ครูบาอาจารย์สมัยก่อน สามารถแปลพลังจิตมาเป็นพลังกาย สามารถแสดงสิ่งที่เหนือมนุษย์ เช่น กระโดดขึ้นฟันมะพร้าว แบกก้อนหินขนาด10 คนโอบ ตกจากที่สูงแล้วไม่เป็นอะไร หักดันประตูด้วยการผลักเพียงครั้งเดียว หลวงปู่หิน วัดระฆัง เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ของวัดระฆังโคสิตาราม หลวงปู่หิน ท่านมีความมุ่งมั่นในทางการเรียนวิชาไสยศาสตร์มาก เดินธุดงค์รุกขมูลตามป่าดงดิบประเทศพม่า พระตะบองนครวัด ได้ร่ำเรียนวิชาการต่างๆมากมาย ฝึกฝนกับพระคณาจารย์ต่างๆ โดยท่านได้เล่าให้คนใกล้ชิดฟังว่า สมัยท่านธุดงค์จากเขมรมาประเทศไทย ท่านได้แวะไปพักที่วัดแห่งหนึ่ง ที่อยู่ในป่า วัดนั้นมีพระอยู่องค์เดียว เป็นพระที่มีอายุมากแล้ว เมื่อท่านไปพักที่วัดนั้น ความตั้งใจเดิมคิดว่าจะพักเพียง 2-3 วัน แต่ด้วยสัญชาตญาณคนเรียนวิทยาคมมา จึงคิดได้ว่า หลวงพ่อองค์นี้คงไม่ธรรมดามาอยู่ป่าลึกเพียงองค์เดียว ท่านจึงยังไม่ไป ยังคงพักอยู่ แล้วคอยสังเกตพระองค์นั้น ก็ไม่เห็นท่านทำอะไร ก็เริ่มคิดว่าท่านคงไม่มีอะไรดีกระมัง พอแค่ท่านคิด หลวงพ่อองค์นั้นถือมีดดาบลงจากกุฏิมา เดินไปที่ใต้ต้นมะพร้าวสูงขนาด10 เมตร แล้วท่านก็กระโดดขึ้นไปฟันมะพร้าวหล่นลงมาทลายหนึ่ง หลวงปู่หินเห็นกับตาถึงกับตะลึงดีใจมากว่าได้พบพระวิทยาคมสูงส่งแล้ว เมื่อท่านเดินกลับกุฏิ จึงรีบเดินตามท่านไป ได้ไปกราบท่านขอเรียนวิชา หลวงพ่อองค์นั้นพูดว่า จะเรียนวิชาท่านไม่หวงหรอก แต่ขั้นตอนมันลำบาก หลวงปู่หินจึงรีบถามว่ามีขั้นตอนอย่างไรครับ หลวงพ่อนั้นจึงบอกว่า ต้องไปปฏิบัติในป่าช้า7 ปี จึงจะเริ่มเรียนได้ หลวงปู่หินคืนนั้นคิดทั้งคืน เลยตัดสินใจไม่เอาดีกว่า พอเช้าเลยแบกกลดออกจากวัดนั้นมา หลวงปู่ทองเฒ่าวัดเขาอ้อ หรือพ่อท่านทอง ชาวบ้านนิยมเรียกว่าพ่อท่านเขาอ้อ เป็นเจ้าอาวาสเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน เชื่อกันว่าเป็นอาจารย์ที่เรืองวิทยาคมทางไสยศาสตร์ และแพทย์แผนโบราณ จนเป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของคนทั่วไป ตรงศีรษะของท่านมีเส้นผมสีขาวกระจุกหนึ่ง เล่ากันว่าไม่สามารถโกนหรือตัดให้ขาดได้ ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่แปลพลังจิตมาเป็นกำลังกาย ตอนกลางคืนท่านจะยกก้อนหินที่หลายคนโอบจากในป่ามาวางที่วัดเขาอ้อ ตอนหลังลุงหินที่สอนอาจารย์ชม ได้ไปช่วยท่านแบกก้อนหินมาไว้ที่วัดเช่นกัน ยังนับเป็นปริศนาอยู่ว่าท่านแบกหินก้อนใหญ่มาไว้ที่วัดทำไม สมัยอาจารย์กฤษณะยังบวชอยู่ ได้ไปที่วัดเขาอ้อ บังเอิญท่านอาจารย์ขุนพันธ์ได้ไปไหว้พระที่วัดพอดี หลังจากท่านกราบหลวงพ่อกลั่นคุยกันสักพัก ท่านก็ลา แล้วปีนขึ้นไปนั่งสมาธิ บนก้อนหินที่หลวงปู่ทองเฒ่านำมาวาง อาจารย์กฤษณะเลยถามหลวงพ่อกลั่นว่า ท่านขุนพันธ์มานั่งสมาธิบนก้อนหินประจำหรือครับ หลวงพ่อกลั่นตอบว่า ถ้าท่านขุนมาวัดจะขึ้นไปนั่งก้อนหินนั้นประจำ หลวงปู่ฝั้น เป็นเกจิที่สายพระอาจารย์มั่นทั้งหมดยอมรับ ว่ามีพลังจิตเรื่องฤทธิ์กล้าแข็งมาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านนำลูกศิษย์ปีนขึ้นเขา ซึ่งเป็นเขาสูงที่ชันมาก หลวงปู่ฝั้นท่านก้าวพลาดเสียหลักตกเขา ร่างท่านลอยละลิ้วลงมา ขณะลูกศิษย์ตกใจมาก มองตามร่างท่านร่วงลงไป แต่เป็นเรื่องอัศจรรย์ ร่างท่านแทนที่จะดิ่งตกลงไป กลับค่อยๆลอยละลิ้วลงไป เหมือนร่างท่านไม่มีน้ำหนัก เมื่อลูกศิษย์รีบลงเขาไปดู ปรากฏว่าแม้บาดแผลเท่าแมวข่วนยังไม่มี มีศิษย์คนหนึ่งโพล่งถามว่า หลวงปู่ทำได้อย่างไร หลวงปู่ฝั้นท่านตอบว่า ตอนที่ฉันพลัดตกลงมา ฉันจึงกำหนดให้กายฉันเบาเหมือนนุ่น ตอนที่หล่นลงมาระหว่างทาง หัวไปฟาดกับก้อนหินก็หลายที แต่ความรู้สึกเหมือนกระทบกันเฉยๆ แต่ไม่มีแรงปะทะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หักดันประตูวิหาร เกิดจากน้องสาวคนเล็กชื่ออิม พาหลานรุ่นราวคราวเดียวกันอีก2 คน ไปเล่นสนในวิหาร เล่นกันจนไม่รู้จะเล่นอะไร จึงชวนกันเล่นลิเก อิมว่ามีแค่3 คนน่าจะไม่พอ เลยเอาพระพุทธปางห้ามสมุทรมาเล่นด้วย โดยเอาผ้าไปคล้องแขนพระพุทธ สมมติว่าพระพุทธเป็นพระราชา เมื่อเริ่มเล่นแป๊บเดียว หลวงปู่เอี่ยมอยู่ที่กุฏิ ไม่รู้ท่านรู้ได้อย่างไร เดินมาโวยวายแต่ไกลว่า เฮ้ย เล่นอะไรกัน พวกอิ่มได้ยินเสียงหลวงปู่เอี่ยมเสียงแข็ง ก็เกิดความกลัว รีบลั่นดานประตู กะว่าหลวงปู่เอี่ยมกลับก็แอบหนีกลับบ้านกัน หลวงปู่เอี่ยมท่านมายืนหน้าประตูวิหาร ท่านเรียกให้เปิดประตู เรียกครั้งที่หนึ่งก็เงียบ ครั้งที่สองก็เงียบ คราวนี้ท่านผลักประตูเสียงดันประตูดังกรอบ ดันประตูถึงกับหัก คิดเอา ดันประตูโบราณนี่แข็งมาก ท่านผลักทีเดียวหักเลย แสดงถึงพลังจิตหลวงปู่เอี่ยมอันเข้มแข็ง หาผู้เทียมยาก เมื่อท่านเข้าไปแล้วจึงเขกหัวเด็กทั้ง3 คน และสอนให้เข้าใจว่าการล่วงเกินพระพุทธรูปเป็นบาปอันหนักมาก ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา